สวัสดีครับ ทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม
โอ้บาโดน
เขามาชมแล้วก็
กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกตน้ำนี้ด้วยครับเด้อไปชมคลิปกันเลยครับผม
นี่น้ำใหม่น้ำใหม่พี่กับมัน
โอ้คลิป
นี่ตาหน่อใหม่
คลิปนี้ผมก็มาถ่ายมันเก็บเห็ดมาครับ ได้มาได้ใส่ล่ะ หื ได้มาแต่ใส่นี่เห็ดนี่แหม
แต่มาแต่ป่าล่ะที่ไหนมา
เห็ดหยังล่ะปลาหัวปลาอยู่ปลาไหน
ปลาขาว
เฮ็ดละโงกเฮ็ด
นี่เห็ด
ปวก
ปวก
ปลาขาว
ว่า
เห็ดปวกใหญ่นี่เนาะ
เห็ดปวกใหญ่
เห็ดปวกใหญ่บางทีครับเพิ่นกำลังขูดขาครับเพิ่นได้มาสดๆร้อนๆ
หางเฮือนนี่ล่ะ ก็เห็ดเผิง
อืม
เห็ดเผิงแดงเห็ดเผิงแดงเห็ดเผิงแดง
มีหยังนี่เขาเอิ้นหยังเห็ดอยู่นี่ นี่บ่
แมนอุ้ย
นี่นี่บ่เห็ดเพิ่นเพิงแดง แต่ว่าตัวนี้เห็ดปวกขาว
แม น
โอ
แมน้ แกงบักแซ่บ
แล้วก็มีได้หน่อไม้มานำ
ปอกหน่อไม้ยายมุ่น
นี่ได้หน่อไม้เพิ่นก็ได้หน่อไม้เพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นได้หน่อไม้
ยายมุ่นแล้วปอกหน่อไม้ ตาหนึ่ง
กระตาหนึ่งแล้วก็ได้มันมันหาหน้าที่บ่
มาเฮ็ดหวาน
มาเฮ็ดของหวาน
ของมันบ้านของพื้นบ้านบ้านเฮา
อืมอืม ปืนบ้านแต่ว่าเห็ด
ปลอดสารเคมี
เห็ดนี่ได้ได้เก็บมาได้ใหม่ๆเองเนาะแต่ว่าถ้า
ออก
ถ้าไปก่อนเขาอีกได้หลายกว่านี้ที่กันซั่น
ออกหลายแฮง
บ่ โอ้ทับดีได้ไป พอซ้ำนี่เนาะแต่ว่าถ้าไปก่อนเขาแป๊บเดียวหั่นได้นี่ได้หลายได้นี่ เห็ดปวกใหญ่ครับเห็ดปวกขาวมึงที่ดอกมัน
จนร้อนเจอ
เบิ่งผมสิเอาเบิ่งให้เบิ่งพูน ความใหญ่มันบางที่พูนนี่ท่านพ่อคือเอิ้นเห็ดปวกใหญ่
ลำไยคือเหี่ยว
พูน
โหดอยู่ได้ล่ะ
มีแต่ดอกยุ่มๆใหญ่ๆ เพิ่นกำลังขูดขาครับเพิ่นก็สิแกล้ง มาพร้อมเพิ่นเก็บเห็ดมาพอดีครับกับบ่าวโดมก็เลยถ่ายมาให้
ไปปลูกใส่ใบห้องประกัน
ทุกท่านได้รับชม
เดี๋ยวจะมาหาปู่หก
มันก็บอก
เพิ่นก็ได้หน่อไม้มานำกระตาหนึ่งมั่งนี่พี่ คุณยายเพิ่นก็ปอก
มันมันกระตาหนึ่งนี่
หน่อไม้อยู่นี่
นี่มันกระตาหนึ่ง
ได้กระตาหนึ่งที่ หน่อไม้นี่มันที่พุ่นหน่อไม้ป่าบ่แนวนี้
แล้วก็ขอเนี้ยมาปั่นกิน
คุณเดชในกองเอาต้มไก่ที่ล่ะ ต้มไก่เฮามีอยู่ตัวชั่วไก่ กิน กินก่อนที่ล่ะเอากองเขา
แกงใส่เห็ดนี่ก็เข้ากันไปยังเห็ดเพาะ
โอ้ยมาว่าท่านนอกินเขาเอาดินถมใส่
แมน
แกงใส่เห็ดเพาะนี่เข้ากันเลยเด้หน่อไม้
แมน
แต่ว่าเห็ดปวกนี่ก็ต้อง
เฮ็ดเฮ็ดพอบ่มีบ่คือบ่มา
จังหน่อย
เฮ็ดพอมีอยู่บ่ได้มา
เห็ดเพาะมีแล้วอยู่ตลาดเนาะ
อยู่ย่านบ่
อยู่เฮือนบ่ได้มาเฮ็ดพอ
บ่อึด
โอ้สร้างว่า
เดี๋ยวสามหมื่นตัว
เฮ็ดพอหลายอยู่บ่ก็บ่มาให้กินแหน่
ว่าโดนมาขึ้นมึงคนแล้ว
เฮ็ดพอเด้อแซ่บ
เห็ดเพาะมันก็แซ่บแล้วโลแพงเด้เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นโลละแปดร้อยแล้วบ่ โหก็อีหลีแหล้วจะบ่เจ้าบ่ได้ โลแปดร้อยอีหลีเด้นั่น
นางสิแพง
โอ้ย
สะสมเรากินจนเบื่อแม่
มากินจนเบื่อว่าเดี๋ยวเห็ดเห็ด
แกงให้เรากิน
ว่าเดี๋ยวเห็ดพอไว้รับหมู่บ้านวายามาเด้ออิ่ม
เออ
เป็นหยังบ่มาให้เฮากินแหน่โอ้
แล้ว
แต่ว่ามันแพงอีหลีโลแปดร้อย
เห็ดพอเห็ดพอหนัง
เออน่าสิเอามา
แกงแล้วเมื่อคืนถ้วยหนึ่ง
ที่ไรเห็ด
แล้วก็อิ่มแล้วเรากินดูเนาะเราอยู่ไกล ผู้อยู่ใกล้สิ
อยู่ไกลก็บ่ได้กิน
อยู่ไกลอยู่ใกล้
เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืม
น้ำบักเตี้ย
กดไลค์กดแชร์นำนี้นะครับ เด้อพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าขอบคุณครับที่เข้ามารับชม